ว่าสิได้
สวัสดีค่ะ
ที่เด็ดแน่
ผู้ใดที่เฮ็ดน่ะอย่าลืมห้ามพลาดเลย
พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ
ห้ามพลาดแล้วก็ซื้อเพิ่นพร้อม
แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งแม่ต้อยสิพามาเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะ กินข้าวกินหยังกัน กินข้าวร่วม ทีมงานเนาะค่ะ
231
เป็น
231
สร้างหน่อยค่ะ
208สวัสดีครับ
จ้างหลีสวัสดีครับ
<laughs>
โอ้ยจะเป็นสร้างเขาเนาะ
7902
สร้างเขากระเทิน
อะไรก็
อันนี้
2312087902
<laughs> บ่เป็น
2
<laughs> จาด
มิซิกสุดยอด
จาดหมู่
รู้ต้องโอนไปเลย
เที่ยวจาดตะหมู่
เอาเพิ่นโอนมาเท่าไหร่
1,000
จะเฮ็ดเบิดเลย
เห็นบ่รอดต้องเดี๋ยวของอะไร
อืม เบาเลียงมาไล่อัน
เห็นมาไล่พี่น้อง
หมอลำหมอลำไม่อยู่พี่น้องเอ้ยที่เราก่อนบ้านได้จักบาทอยู่
เขากับประกาศอย่างเขานำเขากับประกาศให้เขานำนะ
<laughs> อย่าให้แม่ล่ะ
ว่ามาจากประเทศไทย
อย่าให้เอา <laughs>
เขายังประกาศชื่อเขายังประกาศ
คือเขานั่น
มาเด้อ FC หมอลำหนิงเอ้ย
เออ
อัน
มาไล่เด้อตี
อย่าขามหน้าขามตาเด้อเพีย
ส่งของแม่เช็ดนะ
เออ
หมอลำผู้หญิงค่ะ
ไอ้ไอ้
เออ
อิหยังก็เฮ้อ
ช่างน้อยพาเพลิน
นันทิดาดาวคะนอง
นันธิดา
นันทิดาดาวคะนองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นันทิดาชาแนล
นันทิ
ช่อง
ฝากติดตามนะเด้อค่ะกำลัง
แมนค่ะ
เฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าในลงนะคะ ไปช่องไว้นันทิดาชาแนลนะคะ
จ้า นันทิดาชาแนลหมอลำใหม่ของเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง รอติดตามเด้อค่ะเด้อ
ศิลปินใหม่
เป็นหลานสาว
เพราะว่า แม่นหลานสาว
เป็นหลานสาว
หลานสาวธินกรครับ
แม่นครับเป็นหลานสายเลือดเดียวกันเลยเป็น
ของทินกรจ้า ค่ะ
ตระกูลนี่ก็ถือว่าเป็นตระกูลหมอลำก็ว่าได้พี่น้องก็ถือว่ามันก็มีแต่ต้นเงา ก็เป็นหมอลำอยู่แต่ก็บ่ได้เป็นเบิดทุกคนจังซี่นะ
เป็นศิลปิน
มีนะที่
<coughs> ต้นเงา
ไม่เป็นจ้า
ได้อยู่เนาะ
อันจักมวนบ่มวนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ซ้อมนี่ยายต้อยหน้าห่านเสย
เป็นมาไล่ส่ง เขาจะได้เปิดอ่าน
อืม ม่วนอีดี
เขาได้1,000
เอามาซอยบอลนี่บ่แม่นว่าเอามาเล่นๆหัวเด้พี่น้องเอามาแบบ
ทำอะไรวะ
บ่แม่นเอามาหัดเด้พี่น้อง
ล่ำโดยเฉพาะเลย
เอามาสู้เลยเหรอมาสู้วงเลยสินะ บ่แม่นว่า สิเอาแบบ เด็กน้อยหัดใหม่มา เอาแบบเอา
บ่เห็นหน้า
หมอลำมาเลยนะ
บ่เห็นหน้าหมอลำมาทางพี่ก่อนเด้อพี่น้อง
หน้าดำโพดบ่แม่
บ่แม่บ่เห็นหน้าหมอลำ
จ้ากำลังอัน
<laughs>
กับอายเพิ่นอยู่
เอาเลยเอาเลยจ้า
จ้า ให้เพิ่นเฮ็ดมาไล่ให้
จานต่อมา
โอ้มาไล่ออนไลน์หมอลำ ใหม่เฮาอย่าว่าเด้อพี่น้องค่อยเบิ่งเด้อ
มาแล้วครับมาไล่ออนไลน์
ไอ้
เต็ม
ศิลปินมาเฮามาหลายแล้ว
<laughs>
หลายหลายหลาย
ต้อยขอบคุณที่ให้ความเมตตานะคะโอ้ย
ครับ
มาหลาย
นะคะ
หลายเลยล่ะ
อืม
เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องมาอยู่ใน อ้อมอกของแสงทองฟินแลนด์รู้สึกว่าอบอุ่นมากนะคะอบอุ่นไปตั้งแต่เข้ามาในครัวพุ่นละอาหารการกินเต็มนะคะนันทิดาอยู่ไปก็สิจ่อยขึ้นจ่อยขึ้นจ่อยขึ้นสิ เพราะนางจ่อยอยู่แล้วนะคะแต่สิจ่อยขึ้นกว่าเก่าอีก
จอยขึ้นกว่าเก่าอีก <chuckles>
จ้า
ก็จะเป็น
Facebook กันเรามีแค่2-3 พันคนเด้ขี่รถมาคอยบอกว่า
ค่ะ
คันผ่านไลฟ์สดบอทคันผ่านช่องบอทคือผ่านเพจบอทคือผ่านหยังเขาไลฟ์สดนี่นะผ่านเราผ่านช่องนี่ เต็มภายในมือนี้ซะดอก
คือตอนนี้หนูรับเพื่อนบ่ได้ไหมคะเฟซบุ๊กมันค้างเลยไหมคะ
กดติดตามเอา
อืม
มันค้างค่ะ
เต็มเนี่ยเพื่อนนะ
มันบ่ทันได้เต็มเลยอ้ายบ่ทันได้ฮอด5,000ได้แต่หมายว่ามันค้างไหมคะหน้าน่ะมันค้างเลยโหลดหน้าบ่ได้เลยค่ะ
ข้าง
โอ้แอดมาเบิ่ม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 เลย
เนี่ย โหลดบ่ได้เลยค่ะ
ก็แห้งกับติดตามเนาะ
อืม
โหลดหน้าบ่ได้ เข้าไปแล้วก็โหลดบ่ได้
อ๋อจ้ะก็จั่งค่อยเฮ็ดไปเนาะ เพราะว่าเราก็ยังอยู่กับแสงทองฟินแลนด์ตลอด
ค่ะ ผู้ใดที่ หนูบ่ทันได้รับก็อย่าฟ้าวใจร้อนเด้อค่ะ <laughs> อย่าฟ้าวว่าหนูเด้อ
<laughs>
ติดตามให้กำลังแรงใจนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
ก็
แซ่บกับข้าว
มื้ออื่นเราก็คอยติดตามเบิ่งเนาะค่ะ
มีไลฟ์สดพรุ่งนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดมื้ออื่นค่ะเราก็คอยติดตามเบิ่งว่าหมอลำใหม่เรานี่สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้บ่ติแ
โชว์
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ต่ว่าไปต่อเดะเพราะว่าหน่อยนักหน่อยหนาเดะแม่ต้อยจะเข้าหน้าร้าน
เอ้ย
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนแมันบ่
มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบสุดยอดเลยพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ขนาดซ้อมยังพากันเอาว่าซั่นพี่น้อง
เต้นหนาฮานพี่น้องเพื่อนซ้อม
ซั่วสิไลฟ์สดสิม่วนส่ำใดค่ะพี่น้อง
สุดยอดแน่นอน
ก็เราก็จั่งคอยติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่า ทีมงานเราสิเป๊ะบ่
เป็นทุกรอบ
เป๊ะทุกรอบ
มีหลากหลายโชว์คือเก่า
เป๊ะทุกรอบ โชว์โชว์โชว์ไอ้หัวหน้าเพิ่นแฮ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดโชว์อลังการหลายกว่าทุกรอบ หลายกว่าทุกรอบค่ะเพิ่นก็จะมีเซอร์ไพรส์คือกันหัวหน้าเพิ่นก็มีเซอร์ไพรส์คือกัน
บ่หยุดอยู่แค่นี้ดอก
โชว์ แม่นค่ะ
นางเคลียร์โทรศัพท์เป็นไงพี่น้องส่งลิงก์นะครับเนี่ยคนซื้อตั๋วมากครับผมตอนนี้8คนนะครับพี่น้อง 8,000 กว่าขั้นนะครับ
ส่งลิงก์ แม่น
8,000
ผมตอน
พู้น
โอ้สุดยอด
เนี้ยเนี่ย
ขนาด
เลยนะคะ
บ่ทันได้ฮอดมื้อเดะนี่
แมน
ยังอีก2 มื้อแม่นบ่
รีบ 2 วัน
ยัง
2 วัน
บ่แม่นมื้อนี้วันที่
มื้อนี้กับมื้ออื่น
แมนแมนเดี๋ยวอื่น
15
2 วัน
ปกติ
โอ้
พรุ่งนี้หลังจากบ่าย 3ถ้าใครซื้อหลังจากบ่าย
รอบ แมน
3จะได้ดูย้อนหลังนะครับ
อ๋อ
ถ้าซื้อกะเฝ้าซื้อภายใน
ฝ่าๆเด้อพี่น้องเด้อฝ่าๆเด้อ
มื้อนี้ถึงมื้ออื่น
แมน
ฮอดแค่บ่าย 3ถ้าหลังจากบ่าย 3ไป คือแอดมินไม่ได้ทำงานแล้วก็คือทำงานอย่างอื่นนะครับ
มันขึ้นแล้วสอดแจ้งพี่น้อง
จ้ะ
พี่น้องแต่ว่าถ้าซื้อบัตรแล้วโอนเงินเข้ามาในลิงก์เลยเดี๋ยวเข้าไปตอบกลับยืนยันเองแต่ว่า
เอ้ยมินส่งขึ้น แมน
ค่ะ
คันซ่ากะคุณจะได้ดูย้อนหลังแค่นั้นแหละพี่น้องเพราะ
ค่ะ
ส่งลิงก์มาเลย
ว่าเขาจะเล่นทุ่มหนึ่งแล้วอ๋อซื้อนะซื้อนะ
บ่ทันเลยพี่น้อง
ซื้อได้บ่ซื้อได้แต่ว่าได้ดูย้อนหลัง
แมน แมน
ค่ะ
นะครับดูย้อนหลังได้ตลอดชีวิต
แมนครับผม
อีหลีครับพี่น้อง
ดูเล่นหนังได้ตลอด
ฟ้าวซื้อมิฉะนั้นฟ้าวโอน 100 บาท
จะได้เขา
ค่ะ
บ่แม่นว่าได้เบิ่งหมอลำอย่างเดียวบ่ได้ม่วนอย่างเดียวได้ร่วมบุญกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผมให้
พร้อมกัน
ค่ะ
ผู้ประสบภัยโควิด
แมนแมนแมน
ค่ะ
นะครับผมซื้อเตียงซื้อทุกสิ่งทุกอย่างจิปาถะที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับพี่น้องอันนี้คือเป็น
ค่ะ
หัวข้อของบอร์ดที่เพิ่นจะเฮ็ดบุญในรอบนี้ ครับผมจะเป็นโรงพยาบาลเตียงสนามอหย่างประมาณนี้นะแล้วก็ผู้ที่กักตัวอหย่างน่ะขาดแคลนเรื่องน้ำเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างจิปาถะนะครับผม100
ค่ะ
บาทได้ร่วมบุญกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์พี่น้องครับทั้งมวลทั้งได้บุญพี่น้องสาธุเอาน้ำกันพร้อม
แม่นค่ะ
แม่นครับ
ฟ้าวๆเด้อค่ะฟ้าวซื้อเข้ามา เพราะว่า หลังจากที่บ่าย 3ไปทีมงานเราก็จะ ไปเฮ็ดอย่างอื่น
มันหลายนาที
ค่ะ
แอดมินก็จะเพจอย่างหนึ่งหลังเทื่อแอดมินเพิ่นก็ต้องก็แสดงแต่งตัวแสดง
มันจะ
ค่ะ
สิ่งนี้
อนุมัติบ่ทันแม่นบ่
อนุมัติไม่ทัน
อ๋อ
แมน
ก็คือภายในมือนี้อ่ะ
อ่ามื้อนี้ได้
ขณะนี้ตอนนี้ยังรออนุมัติอยู่1,000กว่าท่านครับตอนนี้ที่ยังไม่อนุมัตินะครับแต่ที่ผมส่งลิงก์เข้าไปนะผมยังรออนุมัติอยู่เพราะฉะนั้นท่านเขากับใจเย็นนะครับเด้อจะได้อนุมัติบ่
โอ้
ใจเย็นใจเย็นได้ทุกคนได้ทุกคน
ขึ้นกับบอดแพ้วคนสอดแจ้งพี่น้องบอดแพ้วคน
ได้เข้าทุกคน
บอดแพ้วก็อนุมัติช่วยนะครับผมทีมงานหลายคนสอดแจ้งครับขึ้นพี่น้อง
ค่ะ โอ้ย
สุดยอด
ตื่นเต้นคัก
ตื่นเต้นเลยครับผมอย่างนี้
ไล่รอบนี่ตื่นเต้น
แมน คนเขามาแบบว่าแบบไลฟ์ครับพี่น้องงอนนี่ครึ่งต่อครึ่งครับพี่ผมเนี่ยตอนเนี้ยแบบไลฟ์เลยครับผมอย่างนี้ร่างเขามา
แฮงหลายกว่าซุรอบเนาะ
แมนแทงหลายก็สรอบหนึ่งเท่าตัวเลยพี่น้อง
ยังแน่นบ่คนเข้ามาอยู่นี่
เปะหนังไหลเลยๆเขามาอย่างนี้
อ๋อยังแน่นเลย
ตรงลิ้นแทบถือว่าท่านเลยครับผมนี่
แต่ขนาดแม่ใหญ่ต้อยบ่ได้ส่งลิ้นบ่ได้เป็นแอดมินแม่ใหญ่ต้อยยังตื่นเต้นนำขนเคียงลุกพู้นเด้พี่น้อง <laughs> อยากเบิ่งอยากเห็นตอนวันที่17ไล่17นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่ว่าบอกเรื่องเบิ้งนี่ครับผม ตอนนี้7,000ท่านที่อนุมัติแล้วแต่ยังไม่อนุมัติ1,000กว่าท่านครับผมนี่เห็นว่าอยู่ข้างล่างครับผมนี่
ค่ะอ๋อ
มันเป็นว่าบอกเลยครับผมนี่ของจริงแน่นอนครับผม
อืม
<laughs> ขอเชิญได้พี่น้องเด้อว่าเบิ้งน้ำกันครับผม นี่ของจริงแน่นอน นี่ที่อนุมัติแล้ว7,000 กว่าท่านแล้ว
ฟ้าวเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้าวมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ฝากมาพี่น้องฝากมา เพื่อนซื้อตัวผู้ใดซื้อเป็นการให้ลูกหลานซื้อให้ก็ได้ครับผมซื้อให้ก็ได้ตรงนี้ให้
ค่ะ
คนซื้อว่าเป็นบางคนเพิ่นก็โอนมาให้ผมด้วย
รับรอง
แม่น
โอนมาให้พร้อมแล้วก็ เฮาก็เอาหน้าเฟซเพิ่นให้แอดมินดึงคือเมื่อวานเนี่ยผมให้น้องเอดึงให้2คน
แม่น
แม่นผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็เอาเงินสดให้บอส
ผู้เขายืนยันนะคุณนั่น
จ้า
แม่นเราก็เอาเงินสดให้บอสนะครับ
ค่ะ ก็เฮ็ดจั่งซั้นก็ได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดที่ว่าซื้อบ่เป็น
แม่นโอน สมมุติว่าเฮ็ดบ่เป็นละเฮ็ดบ่เป็นละแต่โอนเงินเป็นอยู่แต่ว่ากดเขานั่นคนนี้บ่เป็น
ค่ะ ค่ะ
อย่างคุยกับช่างน้อยเนี่ยโอนให้ช่างน้อยเลย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ส่งเฟซมาให้ผม
ส่งเฟซมาแล้วก็เพิ่นก็
เดี๋ยวจะเอาเฟซได้ไปให้พี่เอดูแล้วก็พี่เอก็ยืนยันไปเลย
แม่นเมื่อวานก็ไอเอยืนยันไป2คนนะครับผม
ง่าย สบาย
ค่ะ
ที่ FC เพิ่นฝากโอนมา
ผมก็จะซื้อโทรศัพท์พี่เอผู้ดีเด้อโอนมาแล้วปุ๊บแล้วก็กดยืนยันปั๊บปั๊บโหลด
จากสปป. ลาวอีกหนึ่งท่านนะครับผมตอนนี้คือหาหมองโอนอยู่ตอนนี้
แมน
<laughs>
เพิ่นหาหมองโอนอยู่ส่ง
อ๋อ
บ่ทันได้ส่งลิงก์ส่งหยังเพิ่นคือว่าให้เพิ่นโอนก่อนค่อยส่งลิงก์ให้
ครับผม
เดี๋ยวให้ ตุ้ยนุ้ยจัดการดอกสปป.ลาวนะ ตุ้ยนุ้ยจัดการเลย
อ๋อจ้ะ
จากสปป.ลาวนะครับ
จ้ะ ก็
อันซื้อจากทั่วประเทศเลยเด้เนาะ
แมนทั่วโลก
อืม
ซื้อทั่วโลกเลยอ่ะซื้อตัวเนี่ย
ทั่วโลกครับเดี๋ยวตอนนี้ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกที่ทุกประเทศก็ว่าได้
แมน
มีทุกประเทศที่เข้าร่วม กลุ่มนาริตาไลท์ทุกรอบนะครับผม บ่ว่าจะเป็นรอบใดรอบใด
แมน
อุ่นหนาฝาคั่งอีหลีคือว่าบารมีบอลเนี่ยสุดยอดอีหลี
เมียนเมียนเมียน
แม่นอยู่
พื้นฐานเราแบบ
คนของเมืองไรดีพี่น้องว่ามันโลด
แม่น
แฮงมาเกิดเหตุการณ์แนวนี้แฮ
แห้งไหล
งหลาย <laughs> พี่
กำลัง
แห้งไหล
น้อง
กำลังใจ
ขึ้นหนึ่งเท่าโต
ค่ะ
ท่วมท้นเลยค่ะ
พี่น้อง
กำลังใจล้นเหลือเลย
อีหลีหนึ่งเท่าโตเลยครับคนเขาเจะก็เบิ่งอยู่นะ
ก็ขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะ FC ของบ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะที่ให้กำลังแรงใจบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาเนาะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มบ้านแสงทองฟินแลนด์
แม่นครับผม
ที่ไม่ทิ้งแหมบ่ถิ่มว่าซั่น <laughs> ที่ไม่ทิ้ง รักบ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณ ผ่านทางนี่ไป
ครับผม
ทางช่องไปเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ก็พี่น้องบ้านแม่ต้อยก็สิเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะก็จะลาพี่ลาน้องไปเนาะค่ะ ก็สำหรับนี่ก็ฝากหมอลำใหม่ในเด้อค่ะ
ค่ะ
ไอ ฝากช่องในลูก
นันทิดาดาวคะนอง
ค่ะ
นันทิดาดาขนองคือหมอลำ
เฟ
อันนี้คือ
เพิ่น
ซบุ๊กมีนันทิดาดาวคะนองนะคะ
ซึก
ฝากติดตามช่อง YouTube นันทิดา Channel นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังเป่าเฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยว
จ้า
นันทิดาชนะเป็นภาษาไทยนะครับเนาะ
พี่น้องติดตาม ค่ะ เป็นภาษาไทยค่ะ
นันทิดา ชาแนลครับผม
กะ ฝาก FC ของแสงทองฟินแลนด์ในเด้อค่ะฝาก
เพื่อกดไลค์กดแชร์เนาะ
ไอช่อง ของอันหมอลำเพิ่นนันทิดาชาแนลเป็นภาษาไทยเนาะลูก
กดไลค์กดแชร์
ค่ะ เป็นภาษา
แม่
จ้าเป็นภาษาไทยค่ะก็ฝากติดตาม
ไทยค่ะ
อัน ลูกหลานของบ้านแสงทองฟินแลนด์อีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นบ่ฝากช่องบ่นะ
ฮะ
น้องหนิง
น้องไม่บ่นี่
ฝากน้องนิ้งนะครับ
<laughs>
ทินกรชาแนล
ครับผม
นะครับ ฝากให้กำลังแรงใจแน่นะครับ
บ่
ให้มาไล่เนี้ยยัง
บ่ บ่นัวหัวหมวนกัน
เอาอันมาไล่เหลือเอามาหอยพี่ก็ได้เด้อค่ะ
อันนี้อีหลาวันนาชาแนลจ้ะ
ฝากอีลาวันหน้าไว้นำในเด้อจ้า
ไปอีหลาเตี้ยนำแน่
อีหล่ะเจีย
อีหลาเตี้ย
อีลาเจียก็อยากได้มาไล่น้ำมูอยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยในเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ดูคลิปจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับแม่ต้อยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับ
ับ